บอลพรีเมียร์ลีก 2 คู่และก็สเปนซูเปอร์คัพนะครับ สวัสดีครับทุกท่านด้วย วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางคะแนนทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และใครที่อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมนะผมก็คอมเมนต์ไว้แล้ว6โมงครึ่งเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมแล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่คู่เอเวอร์ตันเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทางแอสตันวิลล่าเลยนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันก่อนเลยในฤดูกาลนี้นะผมเป็นการเจอกันในบอลถ้วยก็เป็นในเรื่องของเอเวอร์ตันบุกไปเยือนนะผมชนะมาได้ถึง2-1แต่ถ้ามองเรื่องเกมโดยรวมครับสำหรับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางในเรื่องของแอสตันวิลล่านะผมชนะทั้งไปทั้งกลับเลย แล้วฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเอเวอร์ตันก็เริ่มกลับมาแผ่วอีกเหมือนเดิมครับจากโดนตัดแต้มแล้วก็ฟอร์มมาดียาวๆเลยครับแล้วตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือ5เกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่ชนะใครโดยการนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับคริสตัลพาเลซครับก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ในศึกบอลถ้วยนะครับผมก็แพ้ให้กับในเรื่องของฟูลแลมครับเสมอในเวลาแต่แพ้จุดโทษไปกับเกมกับทางแอสตันวิลล่าครับที่เห็นว่าฟอร์มช่วงนี้เริ่มกลับมาดูดีขึ้นเรื่อยๆครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เป็นแค่นัดเดียวครับเสมอไป1และชนะไปถึง3ครับโดยการที่ชนะมิดเดิลสโบครับชนะเบอร์ลี่และนัดก่อนหน้านั้นก็ชนะในเรื่องของทางเบรนท์ฟอร์ดและเกมไปเยือนถามว่ายังดูอ่อนอยู่ไหมก็6เกมหลังสุดแพ้เป็นแค่เกมเดียวอย่างที่ผมบอกครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เหลือเนี่ยชนะไปถึง3ครับเสมอไป2เสมอกับซินกี้โมซาและก็บอร์นมัธไปนะครับแต่มาดูในเรื่องความพร้อมครับเอเวอร์ตันก็ขาดตัวหลักเยอะเหมือนกันแล้วผมส่วนมากมักจะเป็นในเรื่องแดนกลางครับอย่างในเรื่องของทางกัวไอนะครับผมดูกูเล่เดลี่อัลลี่ดูไวแม็กนิวแนวรับก็แอลลี่ยังนะผมที่ยังไม่พร้อมแต่กลับกันนะครับผมกับทางแอสตันวิลล่าที่ขาดแค่เบอร์ทานเตาเล่ครับยูริตีเลมันนะบูเอนเดียไทแลนด์มิงลูคาดีนเปาเตาเล่ก็ถือว่าขาดส่วนมากจะเป็นในเรื่องแนวรับส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้ามองโดยรวมมาตรฐานจริงนะปัจจุบันนี้ผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเอเวอร์ตันเนี่ยอาจจะสู้วิลล่ายากหน่อยเพราะว่าการทำทีมของอูไนเอเมรี่ดูแบบว่ามีความรัดกุมอย่างมากแล้วก็ในเรื่องแดนกลางเนี่ยมันจะมีในเรื่องของจุดที่สามารถแบบดูดีดูโดดเด่นกว่าทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะมีเรื่องของโดมินิกคาเวอร์เลวินครับส่วนในเรื่องของทางแอสตันวิลล่าก็จะมีเรื่องของโอลิเวอร์กินครับก็ต้องมาวัดกันแหละว่าใครจะคมกว่าแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับคู่นี้ผมมองว่าสกอร์ 2-1 หรือ 2-2 เนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าให้มองฝั่งไหนฝั่งหนึ่งผมว่าบอลมันดูแบบว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่มันชอบเล่นดีครับมันก็เลยว่าอาจจะมองในเรื่องทรงสูสีกันได้นะผมนัดนี้ผมเลยมองว่ามองไปลุ้นที่สูงเนี่ยดูง่ายที่สุดแล้วครับผมนัดนี้ขอมองที่ทางสูงคู่เอเวอร์ตันได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นในเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เองคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมต้องบอกว่าในตั้งแต่ฤดูกาล 2020-2021 จนถึง 2023 เนี่ยก็เป็นในเรื่องของการที่ใครเป็นเจ้าบ้านมักจะชนะไปครับอย่างแมนยูชนะ 3-2 2-0 นะครับกับการกับทางสเปอร์ครับเสมอ1นัดแล้วก็ชนะมาได้1นัดด้วยสกอร์ 2-0 นะครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันของทางแมนยูเราก็เห็นอยู่ว่ามันมีในช่วงที่เรียกว่า กำอยู่เหมือนกันเวลาเจอทีมใหญ่มักจะสู้ไม่ได้ครับกับกำสกัดสเปอร์เนี่ยก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับถึงจะแบบว่าช่วงนี้อาจจะ drop ไปหน่อยในเรื่องของเจมส์แมสันก็มีข่าวว่าเหมือนจะแบบว่าลงมาซ้อมแล้วนะผมแต่ไม่รู้ว่าจะหายดีพร้อมลงในนัดนี้ไหมแต่ว่าถ้าพูดตามตรงแล้วผมก็มองว่าอาจจะมีในเรื่องของการเข็นลงด้วยกับการกับแมนยูครับแมนยูเนี่ยยังมีเรื่องตัวเดิมๆที่มันเจ็บอยู่ในเรื่องแนวรับส่วนใหญ่อย่างทางวิกตอร์เดเลฟครับหรือจะเป็นลูกชอเองมาร์ติเนสเองบาลาเซียเองแฮร์รี่แม็กควายเองนะผมก็ยังไม่พร้อมคาเซมิโร่นะครับผมอัมราบัตหรือจะเป็นเมสันเมาส์และก็คริสเตียนเอริกเซนก็ยังไม่พร้อมก็คือว่าตัวขาดเยอะเหมือนกันนะผมและวันนี้เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับตอนนี้ต้องพูดตามตรงว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดลงคอหนึ่งความฝันครับกลายเป็นสวรรค์ของทีมเยือนไปแล้วแล้ววันนี้นะผมต่อสเปอร์มันหน่อยๆนะครับแต่สเปอร์ก็ขาดเยอะเหมือนกันครับแต่ต้องพูดโดยรวมว่าการที่วันนี้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับลงละครในความฝันนะผมวันนี้จะกลายเป็นสวรรค์ของทีมเยือนหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีแต่ถ้าผมมองว่ามาตรฐานเกมรุกของทางแมนยูเนี่ยก็ยังดูก่ำอย่างมากนะครับผมแล้วมาเจอกับสเปอร์ที่มีในเรื่องการต่อเกมขึ้นเกมและการจบสกอร์ที่คมกว่าเฉียบกว่านัดนี้ผมเลยมองว่าสเปอร์นะผมน่าจะบุกไปเก็บ3แต้มได้หรือแบบเก่งๆเลยก็อาจจะในเรื่องของการจบผลเสมอไปนะผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมก็เป็นในเรื่องของศึกเอลกลาซิโก้นั่นเองนะครับเป็นคู่มาดริดเจอกับทางบาร์เซโลนานั่นเองนะครับวันนี้เตะที่ซาอุเหมือนเดิมและนัดนี้ก็คือนัดชิงด้วยนะครับผมว่าใครจะเป็นได้บอลถ้วยนี้ไปแต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่อง head to head ครับณปัจจุบันนี้นัดในที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เป็นมาดริดบุกไปเยือนทางบาร์ซ่ามานะครับผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับต้องยอมรับว่าตอนนี้มาดริดเริ่มแบบใช้คำว่าดูโดดเด่นอย่างมากโดยการแข่งขันมาเนี่ย20 เกมหลังสุดครับเขาไม่แพ้ใครเลยและนัดล่าสุดเสมอแอตมาดริดมา 3-3 ใช่ไหมแต่ว่าเขาชนะได้ในช่วงจุดโทษนะครับแต่กลับกันกับทางบาร์ซ่าครับที่ผ่านทางโอซาซูน่ามาได้นะผมแต่ถ้ามองฟอร์มโดยรวมเวลากับเกมโดยรวมนะมันก็ยังดูแบบเฉยๆอยู่เวลาเจอทีมใหญ่ก็มักจะสู้ไม่ได้ขนาดคิโรน่ายังผ่านไม่ได้เลยครับแล้ววันนี้มาดริดที่มีความพร้อมใช้คำว่าดูดีเลยทั้งจูดเบลลิงแฮมโรดิโกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของทางชูอามินี่ก็พร้อมบาเบเด้คามาเวนกาหรือโทนี่โค้ดโอ้โหความพร้อมของทางมาดริดดูแน่นมากๆครับกับการกับทางบาร์ซ่าครับที่ขาดเหมือนเดิมครับในเรื่องของลาฟินยาครับกาบี้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของมาติเนสนะครับผมเจ้ากันเซโลหรือจะเป็นมาร์กอสโรโซอย่างเงี้ยก็ยังไม่พร้อมครับแต่ว่าที่เหลือพร้อมอย่างอิลคายกุนโดกันแฟรงกี้เดยองเปรดี้นะครับผมฟอรันตอเลสโรเบิร์ตเลวานดอฟกี้นะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าคู่นี้จะจัดแล้วแบบไหนแต่ถ้ามองเรื่องว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆผมมองว่ามาตรฐานของทาง มาดริดเนี่ยดูเหนือกว่าครับแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นของอันเชลติเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากในการคว้าถ้วยรางวัลถ้วยสำเร็จหรือฟ้า trophy เนี่ยเวลานัดชิงเนี่ยเขาจะปลุกนักเตะปลุกใจนักเตะได้ดีอย่างมากนะผมและต้องบอกเลยว่ามาดริดเนี่ยโอ้โหนักเตะแต่ละคนใช้ได้ยาวๆเลยครับผมอย่างจูดอย่างโรดิโก้อย่างวิซิอุสใช่ไหมหรือจะเป็นในเรื่องของชัวมินี่เองนะผมก็อายุน้อยๆอยู่เลยแล้ววันนี้นะครับผมมาดริดต้องเจอกับทางบาร์ซ่าครับในการชิงความสำเร็จอย่างนี้ผมมองว่าบาร์ซ่าน่าจะผ่านไปยากครับและว่ามาตรฐานมาดริดมันดูดีกว่าจริงณปัจจุบันนี้นะครับผมต้องยอมรับเลยณจุดนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดคำว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เก่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่ามาดริดน่าจะเฉือนชนะได้แบบสบายๆครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยนะครับผม เอาวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะครับผมตัวแรกมองไปที่ทางสูงเอเวอร์ตันตัวที่ 2 มองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตัวที่ 3 มองไปที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับวันนี้จัดไปเน้นๆ3คู่ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มของเราไปดูหน้าช่องมาเข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะผมใครอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติม 6:30 เรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ